สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ นอนติดดินกับแม่ปุ๊กพ่อเย็นและน้องข้าวหอมค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ จุดที่เรากางเต็นท์อยู่นะคะ คืออุทยานป้อมปี่ค่ะ เราไปเที่ยวในสังขะมาแล้วนะคะ แต่เรากลับออกมานะคะ ข้างนอกมาป้อมปี่เพื่อที่จะกางเต็นท์ที่นี่ค่ะ เราอยากได้วิวของเขื่อนวชิรลงกรณ์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ แต่อันดับแรกเรามาดูเต็นท์เราก่อนนะคะ เต็นท์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ คือขนาด หนึ่งจุดสี่ นะคะ ผ้าเต็นท์นะคะจะเป็นผ้าออกฟอร์ดนะคะ แล้วก็จะมี tarp ด้านหน้าเต็นท์ด้วยนะคะ tarp ด้านหน้าเต็นท์ของเรานะคะ จะติดกับตัวเต็นท์ tarp ด้านบนเลยค่ะ ความยาวนะคะ ยาวถึง สามเมตรสี่สิบ นะคะ กว้างนะคะ สี่เมตรสี่สิบห้า เซนกันเลยนะคะ ผืนใหญ่นะคะ กว้างมากเลยนะคะ บังแดดบังลมเราจะมีสามเหลี่ยมเฉียงนะคะ เพื่อจะไว้บังแดดบังลมสามารถปรับขึ้นปรับลงก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วแต่การกางจะเอาเสาค้ำก็ได้หรือว่าจะดึงใช้เชือกดึงแบบนี้แบบที่แม่ปุ๊กทำก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทัก ไอ ดี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๊กจะทิ้ง ไอ ดี ไว้ให้ด้านล่างนะคะ และผ้าที่เราใช้ทำ tarp ด้านหน้านะคะ จะเป็นผ้า ripstop นะคะ กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวแม่ปุ๊กจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมบรรยากาศนะคะ ของลานกางเต็นท์ป้อมปี่นะคะ ลานกางเต็นท์ป้อมปี่นะคะ มีลานกางเต็นท์อยู่สองโซนนะคะ โซนที่แม่ปุ๊กกางอยู่นะคะ จะเป็นโซนที่รถคาร์แคมป์สามารถมาจอดได้ค่ะ หรือจะเป็นเต็นท์พื้นก็ได้ค่ะ สามารถจอดละ กางเต็นท์ติดกับรถได้ค่ะ เพราะจะมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะคะ จะเป็นโซนที่มีร้านอาหาร มีร้านค้า แต่ไม่สามารถเอารถไปจอดใกล้เต็นท์ได้ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ นี่นะคะ เดินลงมานิดนึงนะคะ หน้าเขื่อนนะคะ ตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะ ตอนแรกแม่ปุ๊กมาถึงอะ แม่ปุ๊กไม่เห็นมีใครกางเลย เพราะแม่ปุ๊กมาเร็ว แล้วก็มีไม้กั้นอยู่ คิดว่าลงมากางตรงนี้ไม่ได้ ก็เลยไปกางโซนข้างบนค่ะ แอบเสียดายเหมือนกันนะ มารู้ทีหลังว่า อ๋อ เขาลงกันมาได้ก็ไม่เป็นไร แม่ปุ๊กกางเสร็จไปเรียบร้อยแล้วอะ เดินมาทางนี้นะคะ ก็จะมีสะพานแขวนนะคะ เพื่อที่จะข้ามไปอีกโซนหนึ่งค่ะ มายืนตรงจุดกึ่งกลางของสะพานแขวนนะคะ คือวิวสวยมากๆเลยค่ะ ยืนชมวิวตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบรรยากาศจุดกางเต็นท์อีกโซนหนึ่งด้านบนค่ะ แล้วก็จะพาไปดูร้านอาหารด้วยนะคะ ร้านอาหารนะคะ เขาก็มีอาหารหลากหลายนะ แม่ปุ๊กดูเมนูมาแล้วก็เออเมนูเยอะอยู่นะ นี่ค่ะ พอขึ้นมาตรงฝั่งนี้นะคะ ก็สามารถกางเต็นท์ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีหลายจุดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ มาตรฐานเบสิกของอุทยานค่ะ ลักษณะประมาณนี้ค่ะ แต่สะอาดสะอ้านนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีทั้งส้วมซึมแล้วก็โถนั่งนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูโซนข้างบนต่อไปเลยนะคะ นี่ค่ะ พอขึ้นมานิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ทางด้านขวามือของเรานะคะ ที่รถมาเนี่ย ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ ถ้าเกิดใครมากางเต็นท์ตรงจุดจุดนี้นะคะ จะต้องกาง ต้องจอดรถตรงนี้นะคะ ตรงลานจอดรถ แล้วก็เดินเข้ามา แต่เขามีรถเข็นให้บริการนะคะ นี่ค่ะ ตอนเช้านะคะ เขาก็จะมีอาหารเช้ารองรับนะคะ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทค่ะ จะเป็นกับข้าวตักนะคะ เป็นเหมือนข้าวราดแกงอะค่ะ สามารถสั่งได้เลยตอนเช้านะคะ ดูน่ากินนะ ก็ดูสะดวกสบายดีเนาะ ไม่ต้องทำเอง มีคนทำให้นะคะ ส่วนลานกางเต็นท์นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จะเห็นวิวเขื่อนนะคะ และตรงนี้จะร่มรื่นมากพอสมควรเลยค่ะ เพราะต้นไม้จะเยอะมากๆ พอเดินตรงไปข้างหน้านะคะ มันก็จะเป็นจุดชมวิวค่ะ เดี๋ยวแม่ปุ๊กจะพาไปดูที่จุดชมวิวนะคะ ตรงนี้เสียงดังนิดนึงนะคะ เขากำลังกวาดใบไม้กันอยู่ค่ะตรงนี้คือจุดชมวิวนะคะ ยืนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ บอกเลยว่าวิวสวยมากๆจริงๆค่ะ จุดชมวิวตรงนี้นะคะ คือเขื่อนวชิราลงกรณ์นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คิดว่าน่าจะใช่เขื่อนวชิราลงกรณ์นี่แหละค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้อยู่นะคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้แม่ปุ๊กนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปนะคะ ส่วนใครที่สนใจ rooftop tent นะคะ ทัก ไอ ดี กันมาได้เลยนะคะ แม่ปุ๊กจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ตอนนี้นะคะ rooftop tent เรามี สอง ขนาดนะคะ หนึ่งจุดสี่ และ หนึ่งจุดเจ็ด ถ้าเกิดใครสนใจ tarp ด้านหน้าเต็นท์นะคะ ก็ทักเข้ามากันได้ค่ะ มาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ เพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็อย่าลืมนะ ติดตามกันด้วยนะคะ กดติดตามกันไว้ หรือใครสะดวกดูทาง Facebook ก็สามารถเข้าไปในเพจนอนติดดินได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ มาดูกันค่ะว่าคลิปต่อไปแม่ปุ๊กจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ